สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี รุ่นหน้าหมู เป็นรถอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย มาพร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายครบครัน สมรรถนะพอตัวด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร วี วี ที ไอ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่มองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานทั่วไป Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี จัดได้ว่าเป็นโฉม Minor Change ซึ่งในโฉมแรกที่เปิดตัวในช่วงปี สองพันสอง จนถึงกลางปี สองพันห้า จะไม่มีตัวรุ่นย่อย หนึ่งจุดหก จี จะมีตัวหรูสุดในรุ่น หนึ่งจุดหก คือ หนึ่งจุดหก อี เท่านั้น สำหรับภายนอกโฉม Minor Change ที่แตกต่างไปจากโฉมแรกปี สองพันสอง ก็มีหลายจุดด้วยกัน อย่างเช่นกระจังหน้า นอกจากนี้ก็ยังมีชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่ดูทันสมัย แถมยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าการใช้หลอดไฟธรรมดาหลายเท่า และล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นิ้วลายใหม่ ห้องโดยสารของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นั้น จัดได้ว่ากว้างขวางตามยุค การออกแบบให้รถนั่งขนาดเล็กมีพื้นที่ใช้สอยใกล้เคียงกับรถนั่งขนาดกลาง เนื้อที่ทั้งตอนหน้าและหลังมีมาให้อย่างเหลือเฟือ นั่งสบายๆสำหรับหน้าสองคนหลังสามคน แผงหน้าปัดดีไซน์ดี มาตรวัดขนาดใหญ่อ่านได้ชัดเจน เบาะนั่งออกแบบได้ดีทั้งด้านหน้าและหลัง วัสดุหุ้มเบาะในรุ่น หนึ่งจุดหก จี เป็นหนังแท้ เช่นเดียวกับพวงมาลัยแบบสี่ก้าน ที่หุ้มด้วยหนังแท้เหมือนในรุ่นรองท็อปอย่าง หนึ่งจุดแปด ทำให้เพิ่มความหรูหรายิ่งขึ้น อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาให้ครบ ทั้งเครื่องปรับอากาศควบคุมอัตโนมัติ ระบบกระจกไฟฟ้าพร้อม jam protection ที่หน้าต่างด้านคนขับ central lock กระจกมองข้างปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้า เป็นต้น ด้านความปลอดภัยก็มีถุงลมนิรภัยด้านคนขับมาให้หนึ่งจุด พร้อมมีระบบกุญแจรีโมทกันขโมยแบบ ที วี เอส เอส มาให้จากโรงงานด้วยครับ เครื่องยนต์ของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ใช้บล็อกเดียวกันกับรุ่น หนึ่งจุดหก ในรุ่นอื่นๆ ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สาม แซด แซด เอฟ อี แบบสี่สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว พร้อมระบบ วี วี ที ไอ ปริมาตรความจุรวม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที สำหรับเครื่องยนต์ สาม แซด แซด เอฟ อี บล็อกนี้ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่เพิ่งนำมาวางใน Corolla เป็นครั้งแรก ส่วนระบบส่งกำลังนั้น Altis หนึ่งจุดหก จี จะมีให้เลือกใช้เฉพาะเกียร์ออโต้แบบ สี่ สปีด ระบบ อี ซี ที เท่านั้น สมรรถนะโดยรวมของเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรบล็อกนี้ ให้พละกำลังสมตัว อัตราเร่งดี ให้แรงบิดสูงในรอบค่อนข้างต่ำ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง และเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลแบบขับต่อเนื่องในระยะทางไม่ไกลมากนักได้อย่างสบาย ในขณะที่เรื่องของความประหยัด ถือว่าน่าคบมากครับ ในเมืองนั้นอยู่ในระดับ แปดถึงเก้า กิโลเมตรลิตร และเนื่องจากเกียร์ออโต้ที่ติดตั้งในรุ่น หนึ่งจุดหก จี นี้ มีลูกเล่นเยอะขึ้น อย่างระบบ Hill Sensing Control เพื่อการขับขี่ในการขึ้นและลงทางชันได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น ซึ่งระบบนี้จะควบคุมให้ชุดเกียร์ทำงานสัมพันธ์กับความเร็วรอบเครื่องยนต์ และความเร็วรถ เพื่อการถ่ายทอดกำลังให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เหมือนกับขับบนทางราบทั่วๆไป Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี มาพร้อมระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบกึ่งอิสระ อี ที เอ Beam คอยสปริง โช้คอัพ และเหล็กกันโคลง ซึ่งระบบรองรับแบบนี้มีข้อดีตรงที่ว่าทนทานกว่าแบบอิสระที่ใช้กันทั่วๆไป แต่ในขณะเดียวกันก็จะสูญเสียความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนไปบางส่วนในการขับขี่ใช้งาน ระบบเบรกของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี เป็นแบบดิสสี่ล้อ และติดตั้งระบบเสริมประสิทธิภาพต่างๆมาให้ครบครัน อย่างระบบ เอ บี เอส หรือป้องกันล้อล็อกตาย ซึ่งทำงานร่วมกับอีกสองระบบ คือ อี บี ดี หรือระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกสี่ล้ออัตโนมัติ และระบบ บี เอ หรือระบบเสริมแรงเบรกอัตโนมัติ เป็นระบบที่ช่วยในกรณีรถวิ่งมาด้วยความเร็วสูง แต่คนขับออกแรงเหยียบเบรกน้อยเกินไป ระบบนี้ก็จะช่วยเสริมแรงเบรกให้มากยิ่งขึ้นโดยอัตโนมัติ เป็นผลให้ระยะทางในการเบรกสั้นลงจากการเบรกปกติ ประสิทธิภาพเบรกอยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้พอใช้ครับ สรุปแล้วโดยทั่วไปรถยนต์ในค่ายโตโยต้า เรื่องของการดูแลบำรุงรักษาจะสะดวกสบายครับ เนื่องจากมีศูนย์บริการทั่วประเทศ และยังมีอู่ข้างนอกทั่วไปคอยให้บริการอีกมาก ทั้งในเรื่องของการหาอะไหล่ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามกำลังทรัพย์ เรียกว่ามีทั้งของเทียบและของแท้ให้ใช้งาน จึงไม่ต้องเป็นกังวลกับการเลือกหา Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี มาใช้สักครัน แต่อย่างว่าละครับ ราคารถมือสองของ Toyota จะค่อนข้างสูงกว่ายี่ห้ออื่นๆในรุ่นปีเดียวกัน ซึ่งเมื่อเทียบราคาระดับใกล้เคียงกัน ก็จะได้รถปีเก่ากว่ายี่ห้ออื่น และต้องระวังรถที่ย้อมมาจากรถแท็กซี่ด้วยนะครับ ก็ลองเลือกดูกันนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ